สวัสดีครับวันนี้เราจะมา พูดถึงพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็คือ ก่อนอื่นน้องก็ฝากเพจก่อนนะครับว่า เอ่อฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามก็เลยเนาะเพจ พี่อ่านให้นะนะครับ ก็ เอ่อเปิดเพจได้สักพักแล้วละก็ช่วยกันไปกดไลค์แต่ก่อนเนาะในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มีพวกเอ่อตำรานะครับ ให้เราไป ศึกษากันเนาะแล้วก็มีช่อง YouTube นะ ที่ดูเนี่ยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เรามาดูเลยว่า พระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจในการออกข้อสอบบ้างเนาะโอเค ผมก็ทำสรุปมาสั้นๆนะว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือ พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับสองห้าหกสองเนี่ย ประกาศเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หกสองเนาะ บังคับวันใช้บังคับใช้วันที่ สิบหก เมษายน หกสอง นะครับ อันนี้ก็จำไว้เนาะเพราะว่าข้อสอบบางทีก็ชอบออกถึงวันประกาศและวันบังคับใช้นะครับ เออเออผมพูดจริงเนาะไอ้มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะออกในกพของภาคกนี่แหละมีกฎหมายข้อนี้อยู่ให้ออกสอบเนาะออกประมาณสามข้อมั้ง อืมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ถ้าเป็นสอบหน่วยงานอื่นใช่ไหม เขาจะสอบเรื่องอะไรประมวลจริยธรรมนะโอเคประมวลจริยธรรมก็คือก็คืออ่านนี่แหละใกล้เคียงกันนะแล้วก็ไปอ่านประมวลด้วยนะครับ โอเคนะครับอ่าต่อไป เอ่อสิ่งที่ชอบออกฮอตฮิตเลยนะคำว่า เอ่อต่อไปคือตราพระราชบัญญัติโดยคำแนะนำและคำยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนาะอันนี้ก็คือ ผมไปสอบสนามอื่นอื่นมาก็เจอบ่อยในคำว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยชอบออกมากว่าพรบนี้ โดยให้คำแนะนำและยินยอมของใครอะไรเงี้ยเขาก็บอกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนาะนี่ผมคราวที่แล้วไปสอบก็เจอมานะครับ ต่อไปเรามาดูถึงเอ่อ นิยามของพรบตัวนี้กันหน่อยเนาะนิยามของพรบนี้ก็มีผมจะยกเฉพาะอะไรที่มันสำคัญเนาะที่มันสำคัญก็พวกคนก็ไปอ่านพรบตัวเต็มเอาแล้วกันนะครับ โอเค เอ่อหน่วยงานของรัฐนะครับมีอะไรบ้างเนาะ ในพรบตัวนี้ก็จะบอกว่าของรัฐเนี่ยหมายถึงกระทรวงทบวงกรมราชการส่วนท้องถิ่นเนาะและวิสาหกิจ องค์กรมหาชนนะ เอ่อพรบตัวนี้ยกเว้นนะงานยกเว้นศาล ธุรการรัฐสภาองค์กรอิสระองค์กรอัยการเนาะ ก็จำไว้บางทีเขาชอบออกเหมือนกันว่าไอ้พวกข้อยกเว้นอะไรเงี้ย โอเคครับ ต่อไปเนาะ เอ่อนิยามอีกอันนึงก็คือ องค์การบริหารงานบุคคลหมายถึงอะไรนะครับก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมีพวก เอ่อ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนก็กพเนาะแล้วก็คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนาะ เอ่อพวกนี้ก็เรียกเอ่อเป็นกคศเนาะ โอเค ก็ไอ้ตรงนี้ก็เคยออกข้อสอบนะองค์กรการบริหารบุคคลเนี่ย มีข้อใดคือองค์กร กลางบริหารงานบุคคลเนี่ยเนี่ยมันเคยออกอยู่นะผมเคยเจอข้อสอบอยู่ โอเคต่อไปนะครับเอ่อมาตราที่สี่เนาะ นายกรัฐมนตรีเนาะรักษาการตาม พระราชบัญญัติตัวนี้นะครับ เรามาดู เห็นไหมอ่ะผมซูมก่อนนิดนึง โอเค เรามาดูหมวดที่หนึ่งเนาะ มาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรมเนาะ เรามาดู มาตราที่ห้าจะพูดถึง นิยามของมาตรฐานทางจริยธรรมเนาะมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยคือหลักเกณฑ์การประพฤติ ปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าที่ของรัฐนะครับ ก็ต้องประกอบไปด้วยนะ อันนี้จากเอตรงคำนิยามมันก็จำไปด้วยนะครับชอบออกสอบเหมือนกันนะของมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ย ต่อไปโอเคเนาะ มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยหลักเกณฑ์เนี่ยประกอบไปด้วยนะหนึ่ง ก็จำที่เฉพาะที่มันเป็น ไฮไลท์ไว้เพราะว่าเราจำทั้งหมดไม่ได้หรอก นะครับ ก็ ข้อหนึ่งเนาะ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติเอ้ยของประเทศนะก็มีอะไรบ้างอ่ะชาติศาสนา พระมหากษัตริย์เนาะและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับข้อสองซื่อสัตย์สุจริตนะ ข้อสามนะกล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้อสี่ คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับข้อห้ามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ข้อหก เป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้อเจ็ดเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการนะครับ โดยเนี่ยเนี่ยข้อมาตราที่หกเนี่ยข้อนี้ก็ชอบออกเหมือนกันนะครับ เอ่อจะพูดถึงดีในองค์กรการ องค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะครับ มีหน้าที่เนาะ จะทำประมวลผลจริยธรรมเนาะ ให้เจ้าที่ของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบนะครับ ในกรณีที่ เอ่อ เขาไม่ได้อยู่ภายใต้พวกองค์กรกลาง องค์กรกลางบริหารงานบุคคลเนี่ย ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าองค์กรที่จัดทำประมวลของเขาเนาะเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าองค์กรนี้มันมีอะไรบ้างเนาะ ในส่วนของคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะทำประมวลเนี่ยสำหรับข้าราชการการเมือง นะครับ ในส่วนของสภากลาโหม ก็จะทำในส่วนของข้าราชการทหารเนาะและข้าราชการพลเรือนกลาโหมนะครับ แล้วก็มี สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจนะครับทำงานสำหรับเอ่อประมวลจริยธรรมสำหรับผู้ปฏิบัติงานเนาะพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วก็มี คณะกรรมการพัฒนาส่งเสริมองค์กรมหาชนนะครับก็ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติการเนาะ ในองค์กรมหาชนนะครับ ต่อไปหมวดที่สองเนาะในพรบตัวนี้มันจะมีคณะกรรมการคณะหนึ่งเนาะที่ชื่อว่าคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ โดยมาตราที่แปดเนี่ยเขาก็บอกว่า คณะกรรมการมาตรฐานจริยธรรมเนี่ย คณะหนึ่งเนาะเรียกโดยย่อว่ากมจเนาะอันนี้ก็ต้องต้องจำด้วยนะเพราะว่า ออกอยู่แล้วอะตรงนี้ก็คือเขาชอบออกเป็นคำย่ออยู่แล้วหนึ่งข้อนะครับ โดยไอ้กรมคณะกรรมการกมจเนี่ย ก็มีนายก หรือรองนายกรัฐมนตรีนะเป็นประธานกรรมการนะครับ แล้วก็มีผู้แทนคณะกรรมการพลเรือนที่ได้รับมอบหมายเป็นรองประธานหนึ่งคนนะครับไอ้กรรมการเฉพาะตำแหน่งนี้ไม่ต้องจำเนาะผมใส่มาให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะ โอเคแล้วก็จำอีกเรื่องนึงคือ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนาะซึ่งนายกแต่งตั้งเนาะจำนวนไม่เกินห้าคนโอเคนี่จำไปหน่อยนะครับกรรมการทรงคุณวุฒิของกปจเนาะมีไม่เกินห้าคน นะครับ หน้าที่ของกมจเนี่ยมีอะไรบ้างนะถ้าที่ถ้าไปอ่านพรบอื่นมันก็จะคล้ายๆกันพวกคณะกรรมการเนาะ มันก็จะมีหน้าที่คือเสนอแนะและให้คำปรึกษาทางด้านอะไรจริยธรรมเพราะชื่อมันก็บอกแล้วใช่ไหมว่าคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับแล้วก็มีอะไรอีก กำหนดแนวทางขับเคลื่อนเกี่ยวกับด้านอะไรจริยธรรมกำหนดแนวทางส่งเสริมพัฒนาเสริมสร้างประสิทธิภาพเจ้าที่ของรัฐเกี่ยวกับพวกจริยธรรมนะครับกำกับดูแลประเมินผล ตรวจสอบรายงานประจำปีตีความวินิจฉัยตามพรบนี้เจ็ดอื่นๆนะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยเนาะ ต่อไปหมวดที่สาม การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนาะ ก็คือ เนี่ยเอ่อมาตราสิบเก้าเนาะ เคยออกข้อสอบแล้วผมเจอบ่อยมากนะคือ เนี่ยเขาจะถามว่า เพื่อประโยชน์ในการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยหน่วยงานราชการเนาะต้องเดิมต้องดำเนินการอะไรบ้างนะ เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยเป็นช้อยที่ผมเจอแล้วผมกาตลอดคือเนี่ย เขาจะบอกว่าให้หน่วยราชการเนาะกำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐอันเนี้ยออกบ่อยนะครับ อ่าข้อสองก็คือผมไม่เคยเห็นนะแต่ก็จำไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อดำเนินการเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ฝึกอบรมแล้วก็คือมันเกิดการให้เป็นการแบบว่าจะฝึกอบรมให้หน่วยงานอะไรเงี้ย ข้อที่สามคือ ทุกสิ้นปีงบประมาณเนี่ยให้จัดทำรายงานตามหลักเกณฑ์กมจนะครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเอ่อ พระราชบัญญัติตัวนี้เนาะก็คือง่ายๆเนาะมีแค่ผมทำสรุปไว้สี่หน้าเองนะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะในการที่คุณเอาไปสอบแล้วก็ เรื่องหนึ่งก็คือจริงๆถ้าเราอยากให้แบบว่ามีความรู้แบบแน่นๆจริงอ่ะผมก็แนะนำให้อ่านพรบตัวเต็มนะอันนี้มันก็เหมือนเป็นไกด์ไลน์ให้พวกคุณอ่านแบบเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆมันก็ครอบคลุมเนื้อหาในการเอาไปสอบแล้วล่ะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคครับเอ่อ ก่อนไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพจพี่อ่านให้นะเนาะแล้วก็ YouTube พี่อ่านให้นะนะครับก็จะลงคลิปเรื่อยๆแหละถ้าว่างก็จะมาลงแล้วก็คือ ก็จะมีพระกฎหมายตัวอื่นออกมาแหละที่มันเกี่ยวกับพวก ผมจะทำเกี่ยวกับพวกสอบวุฒิเปิดอ่ะก็พวกนี้คือมาหามันหาอ่านค่อนข้างสะดวกสำหรับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมใช้เวลาน้อยมากเลยนะเนี่ยอัดวิดีโออยู่ โอเคครับสวัสดีครับ